เมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยนะครับคนที่ติดตามผมก็จะได้เห็นนะครับว่าผมเนี่ยได้นำเสนอเรื่องราวของหินออนิกซ์แวนโกะซึ่งเป็นแผ่นใหญ่สวยงามมากของสยามตากนะครับและหลายๆคนเนี่ยก็ถามกันเข้ามาว่าอุ๊ยขั้นตอนในการซื้อเป็นยังไงหินเป็นแบบไหนอะไรยังไงวันนี้พาไปเลยครับตอนนี้ผมนั่งอยู่บนหินก้อนที่มูลค่าประมาณสี่ล้านกว่าๆนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้หลายๆคนที่เขาเห็นโต๊ะของผมนะได้รู้ที่มาที่ไปของไอ้เจ้าหินก้อนนี้ว่ากว่าที่มันจะเดินทางมาจนกลายเป็นโต๊ะสวยๆเนี่ยมันเริ่มต้นมายังไง
หินตรงนี้ของเราอ่ะจะเรียกว่าเป็นลานบล็อก ซึ่งเป็นเหมือน raw material ที่มาจากทั่วโลกเลยครับ ขึ้นเรือมาเลยครับ
แล้วเดินทางกันกี่เดือนกี่อาทิตย์
เอ่อโหถ้าเกิดอย่างบราซิลมาก็จะมีทั้ง process นี้รวมทั้ง ห้าหก เดือนเลยก็มีครับ
โอ้โหหลังจากขั้นตอนนี้เราไปไหนต่อ
ครับเราก็จะนำมันเข้าไปที่เครื่องตัด ก้อนนี้ครับผมกำลังเตรียมจะเอาขึ้นตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น trolley ไปตั้งมันไว้ก็จะยึดด้วยปูนที่ฐานของมันเหมือนก้อนตรงนู้นนู่นนะครับ อันนั้นถูกยึดด้วยฐานใช่
อ่าแบบนู้น
แต่นี้ตัดออกมาเสร็จแล้ว
มาดูกันมาดูกันอันนี้เป็นคนละลายกันแหละแต่ว่าขั้นตอนจะต้องเหมือนกัน
ใช่ครับ ขั้นตอนสำหรับหินอ่อนขั้นตอนจะเหมือนกันเลยครับอู้
อุ้ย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 
เลยครับอู้
อุ้ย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 อ้าวผมไม่รู้ว่าเทปูน
อ่า
<laughs> โทษทีนะช่างช่างซื้อรองเท้ามาใช้ผมด้วย
ไม่เป็นไร
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้ตัดออกมาแล้ว ตัดออกมาก็จะเป็นแผ่นๆแผ่นๆตามความหนาที่เราตั้งไว้ได้เลยเนี่ยครับเดี๋ยวกันพาไปดูเครื่องตัด
ฮะ ได้ฮะ
อันนี้คือเป็นใบมีดใบเลื่อยตัดหินนะครับ
ถ้าเราสองคนยืนอยู่ตรงนี้และเครื่องทำงานเราสองคนก็จะออกมาเป็นชิ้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 นเหมือนหินอ่อนเลยนะฮะ
แล้วก็ดู ห่างลงมาเรื่อยๆใช่ครับ ก็หลังจากที่ออกมาจากเครื่องตัดนะครับ เราก็จะมาเข้าเครื่องนี้คือมันเหมือนเตาอบ เพราะว่าจากการตัดหินมันจะมีความชื้นสูง เราเรียกว่าเป็นเหมือนตาข่ายใช้ reinforce ข้างหลังของหินนะครับ เอาไปวางหลังหินปุ๊บ เราก็ลงเรซินมันจะช่วยทำให้ตัวหินมันมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วทนทาน
อ่า
เราใช้งานได้ยาวนานมากขึ้น
อ่าเป็นงานละไม่ตกงานแล้วเรา
ทำข้างหลังเสร็จปุ๊บ ตัวเครื่องนี้มันก็จะพลิกมา อันนี้เราจะเห็นเป็นด้านหน้าของมันแล้วอ่ะเป็นด้านที่เราจะใช้งาน
ครับผม
ซึ่งเราจะเห็นว่าเนี่ยตามหินมันจะมีริ้วรอยอะไรบ้าง ตรงนี้ ตรงนี้ที่เราจะต้องเอาเรซินเอามาอุดมันใช่ครับ
เคลือบ แน่นอนที่สุดธรรมชาติของหินน่ะมันมีรูพุนบ้างมีรอยบ้างเป็นธรรมชาติอยู่แล้วทุกแผ่น
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็จะเคลือบเพื่อให้มันเรียบเท่ากัน
ใช่ครับ
จากนั้นเราจะมาขัดเพื่อให้ขึ้นเงาและเกิดความสวยงามด้วยเครื่องนี้เลยครับ
ใช่ ครับ
นี่คือชิ้นที่กำลังจะเอาเข้าไปขัด
ใช่ครับ
ที่เราเห็นตัวเลขอยู่บนหัวเขาเนี่ยมีสิบหกหัวมันต่างกันยังไงฮะ
หินเนี่ยมันต้องขัดด้วยหลายๆหัวครับเพราะมันจะต้องเริ่มจากหัวที่หยาบที่สุดแล้วไปถึงละเอียดที่สุดเพื่อให้ความเงา
อ่า นึกภาพออกเพราะหินหนึ่งแผ่นเนี่ยมันอาจจะกินพื้นที่ไปที่สี่หัว
ใช่ครับ
สี่หัวแรกก็จะหยาบหน่อยแล้วก็ค่อยๆละเอียดละเอียดจนถึงสุดท้ายมันก็จะขึ้นเงาแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้หินที่สวยงาม
ใช่ครับ เหรอ หินที่เงา ออกมา
และนี่ก็คือคุณภาพของงานหินอ่อนจากสยามตากให้การุณคุยสักนิดนึงเลย
ของเราถือว่าเป็นโรงงานที่เทคโนโลยีระดับต้นๆของประเทศไทยในด้านหินอ่อนเลยครับ
อืม
ซึ่งคุณภาพในการใช้งานระยะยาวของหินนะครับมันจะดีกว่า
และเพื่อเพิ่มความมั่นใจเดี๋ยวผมพาไปดูที่โชว์รูมเลย ข้างในนี้เนี่ยนะครับมีหินอ่อนให้เราเลือกหลากหลายมากเลยแล้วก็โซนด้านในเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เขาจะโชว์ให้เราเห็นนะครับว่ามีหินลายไหนบ้างแล้วก็มีลักษณะของการ finishing พื้นผิวของหินอย่างไรบ้าง อันนี้สวยมากชื่อว่า Panda White สมชื่อนะครับ อันนี้ก็สวยครับ Rosso Luana ครับ import มาจากอิตาลีเลยนะลายเนี้ย เอาล่ะเดี๋ยวเราจะไปดูหินของเรากันนะครับ ผมจองไว้แล้วแผ่นเบ้อเร่อเลย ว้าว สวยมากเลยนะครับแล้วก็ลักษณะของหินแบบนี้คุณการุณคือเขาเรียกว่าออนิกซ์ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับตระกูลออนิกนี่ก็คือจะเป็นหินอ่อนที่มีเนื้อคล้ายๆแคลไซต์ที่โปร่งแสงครับซึ่งเรามีแสงอยู่ด้านหลังเนี่ยเราจะเห็นที่หน้าหินเลยว่าแสงมันจะสามารถทะลุออกมาได้เหมือนหินแวนโกะเนี่ยจะเป็นหินที่มาจากเหมืองในอิหร่านนะครับซึ่งเป็นเหมืองเดียวบนโลกเลยแล้ว
อ่า อืม
quantity ต่อปีที่เขาสามารถเอาออกมาจากเหมืองได้เนี่ยจะมีจำนวนจำกัดมากๆเพราะฉะนั้นเขาจะส่งให้แค่สามบริษัทบนโลกครับซึ่งสยามตากก็จะเป็นหนึ่งในบริษัท
ว้าว
ที่เขาส่งให้ครับ
ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเอาหินเนี่ยไปตัดตามขนาดที่ผมต้องการซึ่งชิ้นนี้มันใหญ่มากนะครับผมอยากได้โต๊ะทำงานที่ขนาดเมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบเป็นส่วนที่สีสวยที่สุดแถวๆนี้
ใช่ครับ
คือจริงๆเวลาที่เรากำหนดขนาดเนี่ยมันก็มีผลต่อลาย
ใช่ครับ
เราก็จะมานั่งเลือกนะครับว่าลายจังหวะไหนที่สวยที่สุดชิ้นหลักที่เราจะใช้แต่มันเหลือเศษนี่คุณการุณผมทำยังไงอ่ะ
ใช่ ยิ่งถ้าเกิดเป็นห้องทำงานเป็นออฟฟิศของคุณดุ๊กครับมันอาจจะมี
ครับ
side table หรือจะมีคอนโซลใกล้ๆครับหินที่เหลือกันก็เชื่อว่ามันใหญ่พอที่จะสามารถตัดเป็น top ตรงนั้นได้โดยเช่นกันมันก็จะ match กันได้ครับทำได้หลายอย่าง
เดี๋ยวเราจะกลับไปดูกันครับว่าหินแวนโกะชิ้นนี้พอไปเป็นโต๊ะทำงานแล้วมันจะเท่ขนาดไหน ตอนนี้เนี่ยนะครับทางสยามตากก็เอาแผ่นหินมาส่งผมถึงหน้าบ้านเลยนะครับและที่สำคัญก็คือต้องมีทีมงานนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมาส่งให้เราก็เตรียมขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าหินแต่ละก้อนเนี่ยนะครับมันมีน้ำหนักมาก อันนี้คือขั้นตอนสำคัญเราจะต้องยิงซิลิโคน เราจะต้อง เล็งการวางขาโต๊ะให้แม่นนะครับเพราะว่าพอหลังจากที่เอาหินขึ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่มีใครขยับโต๊ะให้เราแน่นอน และโต๊ะทำงานของผมนะครับก็ออกมาสวยงามอย่างที่เห็นนะครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามนะครับที่อยากจะได้หินอ่อนไปทำโต๊ะกลางโต๊ะทำงานโต๊ะอาหารหรือแม้กระทั่งปูพื้นปูผนังแวะไปได้เลยนะครับที่สยามตากมีให้เลือกหลากหลายเลยแล้วก็สามารถที่จะสเปคได้เลยครับว่าอยากได้ขนาดใหญ่ขนาดเล็กอย่างไรนะครับเขายินดีที่จะบริการ ไปเลยครับรับรองไม่ผิดหวัง แต่สำหรับเจ้าโต๊ะตัวนี้ ถ้าหลายๆคนอิจฉาตอนนี้ยังมีอยู่นะครับอย่างที่เห็นก้อนใหญ่เมื่อตอนต้นคลิปครับรีบไปจับจองกันเลยครับ
ภาณุเดช Home Styler